สวัสดีค่ะ วันนี้คู่ของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอเรื่องการอพยพของชาวโรฮิงญาค่ะนำเสนอด้วยดิฉันนางสาวศศิชาปัญญาทอง และ
ดิฉันนางสาว Thiprada Chumwong ค่ะ
ชาวโรฮิงญาคือใครนะคะ ชาวโรฮิงญาส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มน้อยที่เป็นชาวมุสลิมในประเทศเมียนมาค่ะ ก่อนหน้านี้ประชาชนของพวกเขาที่มีกว่าล้านคนอาศัยอยู่ในรัฐยะไข่นะคะ ทางภาคตะวันตกของประเทศเมียนมาค่ะ ใกล้กับพรมแดนบังกลาเทศนะคะ แต่ว่าชาวบ้านแทบจะทุกคนนะคะ ถูกเพิกถอนสัญชาติ และไม่มีเหตุอันควรที่จะขอสัญชาติของประเทศอื่นได้ค่ะ เมียนมายืนยันว่าไม่มีประชากรกลุ่มดังกล่าวในประเทศ และอ้างว่าพวกเขาเป็นประชากรที่ผิดกฎหมาย จากบังกลาเทศนะคะ การปฏิเสธไม่ยอมรับว่าพวกเขาในฐานะพลเมือง ส่งผลให้พวกเขาส่วนใหญ่กลายเป็นประชากรผู้ไร้รัฐค่ะ และการขาดสัญชาติของประชากรโรฮิงญานะคะ จะส่งผลกระทบที่ลึกซึ้งในหลายด้าน ต่อการดำรงชีวิตของพวกเขาค่ะ ส่งผลทางการให้เมียนมาสามารถควบคุม และกำจัดพวกเขาอย่างเข้มงวดและสามารถกำจัดได้อย่างเสรีภาพ ในการเดินทางของพวกเขานะคะ เท่ากับแบ่งแยกกีดกันพวกเขาออกเป็นประชากรส่วนอื่นของสังคมประเทศนั้นเลยค่ะ พวกเขาต้องต่อสู้เพื่อให้สามารถเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ การศึกษา และการมีงานทำการเลือกปฏิบัติอย่างเป็นระบบ ถึงขั้นแยกแบ่งเป็นระบบชนชั้นสีผิว แต่การแบ่งชนชั้นสีผิว จะเป็นการอาชญากรรมต่อมนุษยชาติตามกฎหมายระหว่างประเทศ กองทัพเมียนมานะคะ เป็นตัวหลักในการกระทำอันโหดร้ายครั้งล่าสุดนี้ การที่กองทัพเป็นอิสระอย่างมากจากรัฐบาลพลเรือน และไม่ต้องรับผิดชอบในการไต่สวนของศาลพลเรือนได้เลยค่ะ จึงทำให้ผู้บังคับบัญชาการในทุกระดับ และทหารไม่ต้องรับผิดชอบต่อความผิดใด ๆ ในการต่อต้านและในการโจมตีของประชากรโรฮิงญา ที่ตนนั้นเป็นผู้กระทำระหว่างวิกฤตการณ์นี้เกิดขึ้นครั้งนี้กองทัพเมียนมามีประวัติการ การละเมิดสิทธิมนุษยชนของชาวโรฮิงญาและประเทศกลุ่มชาติพันธุ์ และศาสนาอื่นที่เป็นชนกลุ่มน้อยในเมียนมา จึงถูกกำจัดหมดในกองทัพเมียนมาค่ะ เหตุใดชาวโรฮิงญาจึงต้องอพยพหนีทางเรือนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ในระบบการแบ่งแยกสีผิวในเมียนมา และการถูกกำจัดโอกาสในการหาเลี้ยงชีพ ระหว่างอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยในบังคลาเทศ ส่งผลให้ชาวโรฮิงญาพยายามหลบหนีในประเทศมาเลเซีย ไทย อินโดนีเซีย และประเทศอื่น ๆ แต่เนื่องจากพวกเขาไม่มีวีซ่า ไม่มีหนังสือเดินทาง และยังถูกควบคุมเสรีภาพในการเดินทางอย่างเข้มงวด ทำให้ไม่สามารถเดินทางในคมนาคมทั่วไปได้ จึงต้องเดินทางทางเรือค่ะ
แม้ว่ารัฐบาลบังกลาเทศจะกรุณารองรับผู้ลี้ภัยเหล่านี้ แต่ก็ไม่ได้ให้สถานะผู้ลี้ภัยกับพวกเขาเป็นส่วนใหญ่ ส่งผลให้พวกเขาไม่มีสถานภาพทางกฎหมาย และในทั้งสองฝั่งของพรมแดนบังกลาเทศไม่ได้เป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาว่าด้วยสถานะของผู้ลี้ภัยพุทธศักราช 2494 และพิธีสารพุทธศักราช 2510 และในบังกลาเทศ ชาวโรฮิงญาถูกบีบให้อยู่รวมกันในที่พักพิงอันทุรกันดาร บ้านของพวกเขาสร้างจากผืนผ้าใบที่กันน้ำและไม้ไผ่ที่ไม่ทนทาน ในช่วงฤดูมรสุมที่กำลังจะมาถึงในเดือนมิถุนาคม คาดว่าบ้านหลายหลังคงถูกทำลายไปเช่นเดียวกับปีก่อนหน้านี้ คอกบาซาร์ที่เป็นที่ตั้งของค่ายพักพิงผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญาเป็นส่วนใหญ่ เสี่ยงต่อเหตุการณ์ดินถล่มและน้ำท่วมฉับพลัน พายุไซโคลนในช่วงนี้ทำให้สถานการณ์เลวร้าย ที่พักพิงเหล่านี้มีความแออัดเป็นอย่างมาก โดยมีความหนาแน่นของประชากรที่ 40,000 คนต่อตารางกิโลเมตร พื้นที่ซึ่งผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญาส่วนใหญ่อาศัยอยู่ มีขนาดใหญ่เท่ากับเมืองที่ใหญ่อันดับ 4 ของบังกลาเทศ โดยมีประชากรเกือบล้านคนรวมทั้งพลเมืองของบังกลาเทศเอง ทางการบังกลาเทศได้สั่งให้ปิดบริการอินเทอร์เน็ตในค่ายผู้ลี้ภัย ส่งผลให้ชุมชนเหล่านี้อยู่อย่างโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้น และไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่จำเป็นในการคุ้มครองตนเอง ระหว่างที่เกิดโรคระบาดในขณะที่โรคโควิด-19 เสี่ยงที่จะทำให้ผู้ที่อาศัยค่ายอันแออัดเช่นนี้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากหลังมีการตรวจพบผู้ติดเชื้อรายแรก
มสิทธิเขาฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดัง